โอเคค่ะสำหรับใน EP นี้นะคะเฟิร์นจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ถ้ามีเวลาเตรียมตัวในการอ่านหนังสือสอบน้อยเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราสอบผ่านนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้โดยเฉพาะเด็กนิติเลยนะคะ หลายคนมีปัญหาในเรื่องของการอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบไม่ทันนั่นเองเนาะปัญหาหลักๆ เลยเราต้องมาดูก่อนนะว่าเป็นเพราะอะไรอย่างแรกเลยเราอาจจะเตรียมตัววางแผนในการอ่านหนังสือไม่ดีนะคะ หรือบางทีเราอาจจะไม่มีวินัยในการอ่านหนังสือก็คือ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเราไม่ได้ใส่ใจกับมันในการเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบเลย หรือบางครั้งนะคะ บางคนอาจจะมีเวลาน้อยจริงๆ เพราะว่ามีหน้าที่การงานที่จะต้องทำนะคะ ต้องรับผิดชอบตรงจุดนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถโฟกัสเกี่ยวกับการอ่านหนังสือได้เต็มที่นะคะ ใน EP นี้นะคะเฟิร์นก็จะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ในช่วงเวลาที่เหลืออันน้อยนิดเนี่ยสามารถทำให้เราเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบได้ทันนะคะ แล้วก็มีโอกาสสอบผ่านด้วยเดี๋ยวมาฟังกันนะ ข้อแรกนะคะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรามีเวลาสอบน้อยนะ สิ่งแรกที่หลายคนเป็นเลยนั่นก็คือสติหลุดค่ะ เมื่อสติเราหลุดปัญหาที่ตามมาก็คือเราก็จะไม่รู้เราจะโฟกัสอะไรดี หรือเราจะทำยังไงดีกับมันนะ มันจะทำให้เราเครียดแล้วก็เสียเวลาฟรีๆนะคะ ปล่อยเวลาทิ้งเปล่าๆไปเลยตรงจุดนี้ใหญ่ๆเลยนะเพราะมัวแต่กังวลว่าเฮ้ยอีกไม่กี่วันจะสอบแล้วเราจะทำยังไงอีก5วันจะสอบแล้วอีกอาทิตย์นึงจะสอบแล้วยังอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบไม่ทันเลยยังไม่เข้าใจเนื้อหาตรงจุดนี้เลยก็คือ ให้เราตั้งสติก่อน เพราะว่าเมื่อสติกระเจิงแล้วมันจะทำให้เราแบบว่าจัดการเวลาบริหารเวลาที่เหลือเนี่ยได้ยากนะคะ ก็คือให้เราอยู่กับปัจจุบันก่อนนะตอนนี้ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เหลือเวลาสอบอีกกี่วัน ตรงนี้ก็คืออยากให้ทุกคนมีสติอย่าเพิ่งลนนะคะ ก็คือสูดหายใจเข้าสูดหายใจออกนะคะ มีสติกับมันก่อนเนาะแล้วก็โฟกัสว่าตอนเนี้ยเราจะต้องทำอะไร เราสามารถวางแผนอะไรได้บ้าง ที่จะทำให้เราอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบได้ทันอย่างน้อยสัก1ข้อ หรืออย่างน้อยสัก2ข้อที่ทำให้เรารู้เรื่องนะคะ แล้วเราสามารถนำความรู้ตรงจุดนี้ไปใช้ในการตอบข้อสอบได้นะคะ มันก็จะไปลิงก์เข้ากับข้อที่2นะคะ นั่นก็คือการนำหนังสือที่เรามีค่ะ ที่เรารู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอ่านไม่ทันเนี่ยมากองไว้เลย มากองไว้เสร็จปุ๊บจากนั้นนะคะ ก็มาเลือกเนื้อหานะคะ ที่ใช้ในการออกข้อสอบวิธีการดูนะคะ ว่าเนื้อหาไหนใช้ในการออกข้อสอบอาจจะอ้างอิงจากตัวสถิติข้อสอบเก่า หรืออาจจะอ้างอิงจากคำบรรยายการสอนของอาจารย์ หรืออาจจะต้องสอบถามท่านอาจารย์ไปตรงๆเลยก็ได้นะคะ ว่าเทอมเนี้ยท่านอาจารย์ ชอบตรงจุดไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะเอาตรงเนื้อหาตรงจุดไหนเป็นพิเศษก็ลองสอบถามท่านอาจารย์ดูเผื่อท่านอาจารย์ใจดีอาจจะบอกเราก็ได้เนาะมันจะทำให้ระยะเวลาที่เราจะอ่านสอบเนี่ยมันไวแล้วก็กระชับได้ขึ้นอีกด้วยเนาะหรือบางครั้งเราอาจจะมีเพื่อนนะคะแล้วก็สามารถสอบถามเพื่อนได้ถ้าเกิดเพื่อนเตรียมตัวมาดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะบอกได้นะว่าตรงจุดไหนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษบ้างอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรอ่านจุดไหนก่อนและหลังดีนะคะ เมื่อเราได้หนังสือที่เรากองเอาไว้แล้วเราก็เปิดสารบัญดูค่ะ เปิดสารบัญเนื้อหาดูเลย แล้วเราก็ไปโฟกัสตรงจุดนั้นเลยว่าเราจะอ่านอะไรจากนั้นนะคะเราก็มาแบ่งวันค่ะ วันว่าอีกกี่วันที่จะต้องสอบ วิชาไหนจะสอบก่อนหรือสอบหลังนี่ก็คือเรียงให้เรียบร้อยเลย ถ้าเกิดวิชาไหนสอบก่อนก็รีบเอามาอ่านก่อนนะคะ วิชาไหนสอบทีหลังก็เอาไปอ่านช่วงหลังได้เนาะ จัดสรรเวลาให้ดีนะคะกับเวลาที่เหลือแล้วเราก็อ่านเนื้อหา ให้มันครบถ้วนหรือเข้าใจ หรืออาจจะหาตัวช่วยเป็นพวกชีตสรุปชีตติวหรืออะไรต่างๆมาเป็นตัวช่วยตรงจุดนี้ได้เพื่อลดระยะเวลาในการอ่านของเราได้นะคะมันจะได้เข้าใจแล้วก็ตรงประเด็นได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับข้อที่2นะต่อมานะคะ step ถัดไปนะคะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเมื่อเราใช้การตั้งสติแล้วนะคะอยู่กับปัจจุบันแล้วอย่างที่2เอาหนังสือมากองไว้แล้วแล้วรู้แล้วว่าต้องอ่านตรงจุดไหน step ที่3นั่นก็คือในเรื่องของการลงมือทำค่ะ เมื่อเราวางแผนเรียบร้อยแล้วสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้และนั่นก็คือการลงมือทำทำตามแผนที่เราวางไว้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องอ่านอะไรก็คือกางไว้เลยนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์สมมตินะคะมันมีเวลาสอบอีก1อาทิตย์เนี่ยก็คือกางไว้เลยว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้องทำตามแผนนี้นะช่วงเช้าอ่านเนื้อหาอะไรช่วงกลางวันอ่านเนื้อหาอะไรช่วงเย็นช่วงค่ำอ่านเนื้อหาอะไร fix เอาไว้แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเนี่ยอีก7วันเนี้ยต้องอ่านให้ทันแล้วเราต้องสอบผ่านให้ได้ก็คือทำตามแผนเอาไว้เลยว่าต้องอ่านกี่หน้าหรือจะอ่านกี่ชั่วโมงในช่วงเวลาที่ว่างอะไรประมาณเนี้ย fix เอาไว้ให้มันนะคะมันจะทำให้เราตามเนื้อหาตรงจุดนี้ได้ทันแล้วก็ทำให้เราอ่านหนังสือรู้เนื้อหานะคะที่จะใช้ในการตอบข้อสอบได้ง่ายแล้วก็ได้ไวขึ้นถัดมานะคะข้อที่4เมื่อเรารู้ตัวแล้วเราอ่านหนังสือไม่ทันแน่นอนนะคะหรือว่าอ่านเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้เข้าหัวสักทีเพราะมันลนด้วยเนาะ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการเอาข้อสอบเก่ามาอ่านนะคะเอาข้อสอบเก่ามาฝึกทำมาฝึกเขียนเลยก็คือการตะลุยโจทย์ การตะลุยโจทย์เนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยว่าแนวข้อสอบมันจะชอบออกประมาณไหนพอเราได้โจทย์ข้อสอบเก่ามาแล้ว1ชุดนะคะแล้วก็มาตะลุยโจทย์แล้วก็ลองมาฝึกเขียนฝึกทำเลยโดยเฉพาะคณะนิติศาสตร์เนี่ยมันต้องใช้การเขียนตอบข้อสอบเป็นข้อสอบอัตนัยใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่มีการฝึกเขียนเลยเวลาเราไปสอบในห้องสอบจริงบางทีมันอาจจะตื่นเต้นหรือมันอาจจะลนแล้วมันอาจจะลืมได้ก็ฝึกเขียนให้มันชินมือไปด้วยเนาะแล้วก็เป็นการทบทวนเราไปในตัวด้วยนะคะเอาข้อสอบเก่ามาฝึกทำเลยนะตอนนั้นนะคะอาจจะอย่างน้อยสักวันละ1วิชานะคะก่อนสอบอะไรเงี้ยมาฝึกทำตะลุยตะลุยตะลุยไปให้ครบไปเลยตะลุยโจทย์ไปให้ครบไปนะคะแต่ก็ระวังในเรื่องของกฎหมายเก่าด้วยในกรณีที่แบบว่าเราทำข้อสอบแล้วเราไปดูเฉลยมันอาจจะเป็นเฉลยในเรื่องของกฎหมายเก่าอะไรเนี้ยกฎหมายที่ยังไม่แก้เงี้ยถ้าเกิดเราไปอ่านเฉลยแล้วเราไปเผลอจำแล้วก็มาใช้ในการตอบข้อสอบจริงเนี้ยอาจจะมีปัญหาในการโดนตัดคะแนนได้นะคะก็ระวังในเรื่องของตัวเฉลยด้วยนะคะแต่อย่างน้อยก็ให้เราอ่านโจทย์แบบผ่านหูผ่านตามันจะได้รู้แนวข้อสอบเนาะว่าต้องออกประมาณไหนเวลาเราเข้าไปสอบจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ตื่นเต้นนะคะก็อย่าลืมตะลุยโจทย์ฝึกทำข้อสอบเก่าด้วยนะคะตรงจุดนี้ที่อยากจะฝากไว้นะคะ ถัดมานะคะข้อที่5นั่นก็คือในเรื่องของการอ่านเนื้อหาที่เราเข้าใจมากที่สุดไล่ลำดับไปเนื้อหาที่เราเข้าใจยากที่สุดอย่างข้อก่อนหน้านี้นะคะเฟิร์นอาจจะบอกว่าให้อ่านตัววันที่จะต้องสอบก่อนเนาะแล้วก็ไล่ไปจนถึงตัวในเรื่องของวันที่สอบวันสุดท้ายแต่ข้อเนี้ยเฟิร์นบอกว่าให้อ่านเนื้อหาที่เราเข้าใจมากที่สุดก่อนแล้วก็ไล่ไปที่ยากที่สุดก่อนก็คือวิชานั้นเลยค่ะสมมติว่าวิชากฎหมาย มหาชนอย่างเงี้ยมันก็จะมีบทหรือเนื้อหาต่างๆที่มันแยกย่อยออกไปในแต่ละข้อเนาะเพราะว่า pattern การออกข้อสอบเนี่ยมันจะ pattern คล้ายๆกันว่าข้อ1ชอบออกเรื่องอะไรข้อ2ชอบออกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูได้จากข้อสอบเก่านะคะแล้วเราก็มาดูว่าโอเคเรื่องเนี้ยเราเข้าใจเป็นพิเศษอยากให้เราเน้นอ่านไปก่อนนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราดึงคะแนนตรงเนี้ยขึ้นเพื่อช่วยไอ้ตัวที่เราอ่านไม่ทันเนี่ย ในการเตรียมตัวสอบไม่ทันเนี่ยมันจะช่วยดึงคะแนนอย่างน้อยมันก็ไม่มีสิทธิ์ตกนะคะอย่างน้อยทำได้1ข้อก็มันก็เป็น25คะแนนของเราแหละนะคะหลังจากนั้นเราก็ค่อยไล่ step ไปหาข้อที่ปานกลางแล้วก็ไล่ไปหาข้อที่ยากอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเราก็อุ่นใจเราตอบได้1ข้อและถ้าเกิดเราไปอ่านข้อที่ยากแล้วก็มาเสียเวลาในการทำความเข้าใจอีกอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเสียเวลาไปฟรีๆเปล่าๆเนาะเพราะอย่างที่บอกว่าหัวข้อนี้คือมันเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบไม่ทันแล้วทำยังไงให้รอดตอนนี้เฟิร์นกำลังจะบอกเทคนิคว่าทำยังไงให้เรารอดก็คืออ่านตัวข้อที่มันแบบว่าเราเข้าใจมากที่สุดเนื้อหาตรงไหนเราเข้าใจมากที่สุดแล้วก็อ่านมันก่อนให้มันแน่นก่อนแล้วก็ค่อยไล่ step มาเป็นปานกลางแล้วก็เป็นยากอะไรเงี้ยมันจะช่วยตรงนี้เราได้มากขึ้นนะคะจากข้อนี้นะคะก็คือข้อที่5นั่นเองเนาะต่อมานะคะก็คือข้อที่6นั่นเองข้อที่6เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าโดยเฉพาะเด็กนิตินะคะ มาตราเป็นหัวใจสำคัญเลยที่ต้องใช้ในการตอบข้อสอบเพราะว่าข้อสอบอย่างที่เรารู้กันเนาะในระดับชั้นปริญญาตรีเนี่ยมันก็จะมีตัวพวกวางหลักกฎหมายก็คือตัวมาตรานั่นเองเนาะแล้วก็การวินิจฉัยและก็การสรุปนะคะ ตัวที่สำคัญอีกหนึ่งตัวเลยนั่นคือตัวมาตราที่ใช้ในการวางหลักกฎหมายนะคะถ้าเรารู้สึกว่า อ่านหนังสือสอบไม่ทันแล้วมาตราก็ยังท่องไม่ได้อีกจำไม่ได้ด้วยทำยังไงดีนะคะวิธีแก้นะคะก็คือการเน้นท่องจำมาตราหรือรีบทำความเข้าใจมาตราที่มันมักใช้ในการออกข้อสอบบ่อยนะคะตรงจุดนี้มันจะทำให้เราล่นระยะเวลาในการท่องจำนะคะแล้วก็คัดมาตราสำคัญที่มันน่าจะออกข้อสอบบ่อยหรือถ้าเราดูสถิติแล้วอะหลังๆมาข้อสอบมันไม่ชอบออกมาตรานี้แล้วทำไงดีไปฟังคำบรรยายของอาจารย์ค่ะฟังคำบรรยายของอาจารย์อาจจะเป็นพวกช่วงต้นชั่วโมงหรือท้ายชั่วโมงเนี้ยเผื่ออาจารย์ใจดีบอกแนวก็ได้นะคะว่ามาตราที่จะใช้ออกข้อสอบมีอะไรบ้างหรืออีกวิธีนึงอาจจะต้องสอบถามเพื่อนๆของเราที่เขาเข้าเรียนประจำอะไรประมาณเนี้ยก็สอบถามดูว่าโอเควิชาเนี้ยมาตราอะไรที่มันน่าจะออกช่วยบอกหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะหรือว่าเข้าไปในกลุ่มอะไรต่างๆเกี่ยวกับ community เกี่ยวกับการเรียนกฎหมายของเราเนี่ยเผื่อจะมีคนใจดีมาบอกให้นะคะว่าจะออกมาตราอะไรแต่ที่สำคัญก็ระวังอาจจะเป็นการบอกที่มั่วก็ได้นะคะไอ้ก็ต้องระวังด้วยเนาะสุดท้ายแล้วก็ต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่ดีเนาะพยายามดู keyword หลักๆมาตราสำคัญตรงไหนที่มันชอบออกข้อสอบบ่อยมาตราตรงไหนเป็นหัวใจของวิชานี้นะคะก็อย่างที่บอกเลยมันออกอยู่แล้วถ้าเกิดเราจำไม่ได้ก็ใช้วิธีการเอากระดาษนะคะมา เขียนเขียนเลยเขียนวนเขียนวนไปเขียนจนมันเข้ามือ แล้วก็ท่องท่องเขียนเขียน แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันว่าประเด็นเนี้ยมันสำคัญอย่างไรก็อย่างที่บอก เพราะว่าเราแบ่งเวลาแล้วว่าเราจะอ่านช่วงเวลาไหนบ้างในแต่ละวัน เอาตัวมาตราสำคัญเนี่ยบวกเข้ากับการอ่านเนื้อหาตรงจุดนั้น เน้นย้ำให้เราเข้าใจเพิ่มเข้าไปด้วยเนาะจากข้อที่เฟิร์นกล่าวมาต้นๆนะคะ ก็นำไปปรับใช้ดูได้นะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะในกรณีที่แบบว่าเด็กนิติคนไหนนะคะ ที่รู้แล้วว่าเวลาสอบเนี่ยมันใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีเราจะทำยังไงดีอ่านหนังสือสอบก็ไม่ทันเนี่ยก็ลองนำ6ข้อเนี่ยหรือ 6 เทคนิคเนี่ยที่เฟิร์นบอกไปนะคะนำไปปรับใช้ดูได้นะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ฟังพอดแคสต์ในคลิปนี้อยู่เนาะโอเคเฟิร์นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทำตามแผนทำตามเป้าหมายที่ เฟิร์นแนะนำไว้ให้แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ ยิ่งเด็กนิติคนไหนนะคะถ้าเกิดใครสนใจสินค้าของทางเราเอาไปใช้ในการช่วยวางแผนจัดการบริหารเวลาชีวิตให้มันดีขึ้นนะคะเฟิร์นก็แนะนำเป็นตัวของความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ตัว planner นะคะสำหรับนักเรียนกฎหมาย ซึ่งตัวหนังสือเนี่ยจะมีทั้งในรูปแบบของเล่มหนังสือนะคะ แล้วก็เป็นในรูปแบบของไฟล์ e-book นะคะ แล้วส่วนตัว planner เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของไฟล์ PDF นะคะ ในรูปแบบ Hyperlink สามารถกดลิงก์หน้าไปมาได้ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยถ้าเกิดใครเรียนนิติอยู่อะเฟิร์นอยากให้ซื้อคู่กันไว้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยดีๆ เลยที่จะทำให้การเรียนกฎหมายของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นและมันสามารถบริหารเวลาจัดการได้ดีมากขึ้นยิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าแนะนำเลยแล้วก็มีเด็กนิติหลายคนซื้อไปนะแล้วก็นำไปใช้ในการจัดการบริหารเวลานะคะ หลากหลายอาชีพเลยนะคะ ที่เข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์รามคำแหงเนี่ยก็ซื้อไปแล้วก็นำไปใช้กันนะคะ โอเคสำหรับใครที่รู้สึกว่าอ่านไม่ทันจริงๆ ไม่มีเวลาจริง ๆ บริหารเวลาไม่ได้จริงๆ ก็จะฝากตัวคอร์สกฎหมายไปด้วยนะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 คอร์ส เดี๋ยวอนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ฝากติดตามไปได้เลยนะคะ ของช่องทาง Tiger and Rabbit Law เราเนาะ ก็จะมีตัวคอร์สกฎหมายมหาชนนะคะ คอร์สกฎหมายวิชาหนี้ คอร์สกฎหมายอาญา2ซึ่งตัวเนี้ย สำหรับคนที่ต้องการปูพื้นฐานเลยนะคะ แล้วก็เป็นคอร์สที่แบบว่าเป็นกระชับเนื้อหามาให้เลย ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ที่สอนเนี่ยจะมักจะนำไปถูกใช้ในการออกข้อสอบด้วยเนาะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่มีเวลาอ่านจริงๆ ก็สามารถพึ่งคอร์สติวของทางเราได้เนาะถ้าเกิดคอร์สมหาชนเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็นการสรุปเนื้อหาปูพื้นฐานมาให้เนาะ แล้วก็เป็นคอร์สนี่จะมีทั้งหมด 7 ชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งตัวคอร์สนี้ก็เรียงเนื้อหามาให้เลยว่าต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างทำความเข้าใจเรื่องอะไรบ้าง อธิบายง่าย อธิบายละเอียดด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวคอร์สกฎหมายอาญา2เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นเนื้อหาที่แบบว่าเด็กนิติส่วนใหญ่จะเจอในเรื่องของด้วยมาตรามันเยอะด้วย แล้วก็คำศัพท์กฎหมายเนี่ยบางคำมันแบบว่าคล้ายๆกัน แล้วไม่รู้จะ ใช้ตอบข้อสอบยังไงดีอะไรประมาณนี้บางทีอาจจะเข้าใจผิดกันได้ก็แนะนำเป็นตัวคอร์สกฎหมายอาญา2ตัวนี้ไปด้วยนะถ้าเกิดใครลงทะเบียนเรียนวิชานี้อยู่แล้วต้องสอบแล้วเรารู้สึกว่าอ่านหนังสือสอบไม่ทันจริงๆนะคะก็แนะนำเป็นคอร์สของทางเราได้เลยซึ่งคอนเซปต์ของคอร์สของทางเราก็คือจะเป็นคอร์สเรียนได้ตลอดชีพเนาะพร้อมทั้งหากมีการแก้ไขกฎหมายนะคะก็จะมีการอัปเดตเนื้อหาให้ด้วยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเนาะแล้วก็มีตัวเอกสารประกอบการเรียนให้ดาวน์โหลดฟรีไม่เข้าใจเนื้อหาตรงจุดไหนสามารถปรึกษาได้ก็อยากจะฝากคอร์สเรียนเหล่านี้นะคะไปช่วยแก้ปัญหาของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยเนาะถ้าเกิดใครมีปัญหาในเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีอีกตัวนึงนะคะก็จะเป็นในเรื่องของไฟล์เอกสารประกอบการเรียนกฎหมายอาญา1สำหรับใครเรียนกฎหมายอาญา1หรือกฎหมายภาคทั่วไปนะคะก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยสามารถไปดูประกอบการเรียนที่เรามีติวฟรี5ชั่วโมงแบบจุใจไว้ด้วยเนาะเพราะว่าตอนใกล้จะสอบแล้วเนี่ยถ้าเกิดได้เนื้อหาที่มันกระชับเข้าใจง่ายแล้วก็มีไฟล์เอกสารที่เราจัดทำขึ้นให้ใหม่สีสันสวยงามอ่านสรุปเข้าใจง่ายก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะสินค้าของทางเรานะคะที่เฟิร์นพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะทั้งใน Line แอดนะคะเพจ Facebook นะคะTikTok แล้วก็รวมถึงตัว Shopee นะคะก็ชื่อเดียวกันเลย Tiger and Rabbit Law เดี๋ยวเฟิร์นจะปักลิงก์นะคะใต้ description แล้วก็พวกใต้คอมเมนต์อะไรอย่างนี้ไว้ให้นะคะถ้าเกิดใครสนใจเนาะรวมถึงช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะคะก็จะมีทั้งเพจ Facebook นะคะ YouTube TikTok IG Lemon เองนะคะแล้วก็ Shopee Line แอดด้วยเนาะถ้าเกิดใครอยากติดตามเพิ่มเติมก็สามารถกดค้นหา Tiger and Rabbit Law ติดตามพวกเราได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะใน EP นี้เฟิร์นขอลาไปก่อนเนาะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าในหัวข้อหน้านะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ